น้ำท่วมทางบ้านหล้าน้อยแล้ว สายไฟนี่เป็นตาย้านแท้นี่นะ นะขาดอีกเนี่ยหั่น น้ำถือโอ้ย คันสมมุติว่าน้ำขึ้นมานี่นะสาวก็สิถูกอันท่วมก่อน เพราะว่า เพิ่นอยู่ใกล้นี่ หล้าน้อยอยู่เทิง เบิ่งระดับน้ำ ขึ้นแบบติ๊กๆเลย สบายดีทุกคนสบายดีพี่ๆทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าช่องเองหล้าน้อยสาวลาวสบายดีตอนแลงๆ เอฟ ซี ป้าน้ำก็คือขึ้นบ่หยุดเลยหล้าน้อยสิบ่ได้ย้ายบ้านบ่ เอฟ ซี เมื่อวานนี่น่ะหลังจากที่เพิ่นขึ้นแบบ เรื่อยๆนะแล้วเมื่อคืนนี้ฝนตกอีก เอฟ ซี ตื่นเช้ามาจนตกใจน้ำขึ้น ตอนแรกนี่ก็ยังขึ้นอยู่ เอฟ ซี จังหน่อยสิไปถ่าย เอฟ ซี เบิ่งเพราะว่าคันสมมุติว่าฝนตกแห้งๆอีกสามมื้อเรียนกันติ๊กๆเลยแบบฝนบ่หยุดหั้นนะก็คือมีโอกาสน้ำขึ้นมาฮอดเทิงพี่เลย นี่ขึ้นมาเดินบ้านหล้าน้อยเลยเพราะว่า มีปีหนึ่งเคยขึ้นมาจนฮอดต้นม่วง เอฟ ซี จนสิได้ย้ายละ น้ำจนสิเข้าประตูละ พา เอฟ ซี ไปเบิ่งก่อน ขึ้นมาติ๊กๆเลยนะ เอฟ ซี หล้าน้อยคือสิได้แบบ ย้ายบ้านเข้าไปในบ้านพุ่นแล้วนี่นะคันฝนตกบ่หยุดนี่นะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็ฝนตกเบิดคืนเลย น้ำก็ขึ้น เอฟ ซี ป่าวิกกับมันบางบอนก็ เพียงแอวเพียงอันลุ่มไปแถวเนาะหล้าน้อยตึกกระดุมให้มันก่ายแอวแล้ว คือบ่สามารถลงไปได้ละ เพราะว่ามันก่ายเกือบโบกเฮา นี่ เอฟ ซี ก็คือ น้ำ ขึ้นมาบักหลายเบิ่ง นี่ลมมาบอนนี่ก็เบิกเลิกละ ป้าเป็นตาย้านแท้อันนี้น่ะ บ่กล้าไปใกล้แล้วเนาะ คันสมมุติว่าอันนี้เสาสัญญาณแล้วมันมีสายไฟฟ้าเนาะ เอฟ ซี คันน้ำท่วมหันมันไฟต้องดูดน่ะอันตรายเด้แนวนี้น่ะ สิได้โทรให้เพิ่นมามอดก่อนคันมอดนี่หลักเก้าแถวนี้ก็คือสิทราบเพราะว่านี่จะเป็นหลักสัญญาณเน็ตหลักเก้า Unitel เอฟ ซี แต่ว่า คันสมมุติว่าน้ำท่วมหันนะ พวกเราก็จะบ่สามารถมาอยู่ใกล้เท่านี้ มันอาจจะไฟดูด เป็นตาย้านนะนี่บ่กล้าไปใกล้หล้าน้อยนะ นี่ เอฟ ซี มันน่าอีกประมาณบ่ฮอดแมตรนะนี่ สายไฟเดี๋ยวเรา ซูมให้ เอฟ ซี เบิ่ง นี่นี่ เอ้าคันมันท่วมก็เป็นตาย้านเลย นี่ เอฟ ซี อันนั้นก็คือจะเป็นสายไฟ เบิ่ง ห่างกับระดับน้ำนะ น้อยเดียว
โอ้ยมองนี่ล่ะ
โอ้
ข้างไม่ใช่มัน
มองแล้วปลาปีกใส่แล้ววะนี่
มีที่ร่างหนึ่งไปหันสอง มันข้างอยู่หันนะทำไม่ได้เหาะไป
ป้าผักตบ มากอะไร
พักข้างอยู่หัน
นี่เพิ่นออกจากฟังมาผักตบ
ไปไหนดี ก็ดีเลยมีสกบมาให้เลย
ป้าหลายแหงน้ำขึ้นเนาะแถววันนี้ อยู่พอลงไปแป๊บเดียวนึง แถวบ่อนนั่น งัวหั่น
เขาว่านี่
น้ำเลิกแหง เฮาคือสิลงไปยามบ่ได้ละแล้วลุ่มนะเพราะว่ามันเลิกแหง
ทำแล้ว
เดี๋ยวละน้อยพาไปเบิ่งหน้าบ้านก่อน ต้นตาวน้ำสิท่วมเพิ่นละเด้อตาวเอ้ย พี เอฟ ซี เบิ่ง <laughs> กระดุ้งใหญ่ก็คือไปยอมบ่ได้น้ำเลิกแฮง เบิ่ง คันสมมุติว่าน้ำขึ้นมานี่นะสาวก็สิถูกอันท่วมก่อนเพราะว่า เพิ่นอยู่ใกล้นี่ ละน้อยถึง เบิ่งระดับน้ำ ขึ้นแบบติ๊กๆเลย ใกล้สิเข้ามาในหัวแล้วเด้นี่นะ ละน้อยสิได้ย้ายบ้านแท้บ่เด้ น้ำขึ้นเด้อพี่ซีเฮาบ่ได้หมายไว้เนาะแต่ว่าเบิ่งน่าจะขึ้น ยังซื่นอยู่ เบิ่งอีกน้อยเดียว พุดป่าเพิ่นพากันบ่อนหลิว นี่ ถ้าติดตามเบิ่งฝนตกมื้อแลงขึ้นมาอีกแหละ ขึ้นก็ขึ้นฮอดประมาณนี้ซะฮอดเสานี่ซะคันสิขึ้นก็ได้บ่ถึงขั้นว่าฮอดในเฮือนดอก บ่อยากขนเครื่อง พา พี เอฟ ซี ไปเบิ่งอัน อยู่ทางฝั่งนี้ทางฝั่งนั้นก็คืออีกน้อยเดียวก็คือจะขึ้นมาฮอดเฮือนเขาละ อันนี้จะเป็นทางหลังบ้านหลังบ้านน้ำก็ขึ้นใจ พี เอฟ ซี นี่พอดีน้องๆเพิ่นกลับมา อีต้นแต่งวยได้เป็นห่วงและน้ำท่วมจะสิพากันไปอยู่ไส อยู่นี่มีคอกให้อยู่อยู่ตอนน้ำท่วมแต่ว่าหญ้านี่สิบ่มีแนวกิน สิบ่มีหญ้ากินหั้นแหละ เดี๋ยวเราสิไปขโมยรถน้ำอ้ายก่อน แล้วน้อยสิพา พี เอฟ ซี ลงไปเบิ่งที่ลุมพุ่นเพราะว่าน้ำถือว่าเข้าเฮือนหลายคนละ อยู่ลุมนะป้านี่ นี่บ่อนงัวกินหญ้ากินหยัง ก็คือ ไปบนละ พี เอฟ ซี นี่ นี่ก็คือท่วม ไปไปพากันกลับเฮือนได้ไวเด้อไป เมื่อเด้อ ไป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  นี่ พี เอฟ ซี อีกน้อยเดียวก็คือฮอดเฮือนแล้วอันนี้ก็ได้ เบิ่งเพิ่นมาใส่หมอง ใกล้สิท่วมทางเลยเด้อเนาะ <laughs> บ่นั้นขาดแล้วทางขาดแล้ว โอ้ my god บ้านหล้าน้อยน้ำสิท่วมแล้วพี่ซี อยู่ทางฝั่งไทยนะฝนตกแฮงอยู่ว่ะ บ้านหล้าน้อยก็คือตก เดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นยามมองว่าได้บ่ มื้อนี้พาพีซีทัวร์แถวบ้านว่าอัปเดตว่าน้ำขึ้นหรือน้ำลงน้ำเพิ่นยังขึ้นอยู่พีซีขึ้นติ๊กๆเลย หนองป่าเฮากะ อ่าสิได้พากันอ้อมแล้วมื้ออื่นนี่นะ เพราะว่ามื้อนี้พ่อเพิ่นตัดไม้ เด้ หนองป่าเลี้ยงเฮาน้ำเริ่มซึมเข้าแล้ว นี่ น้ำเริ่มเข้าหน้าประตูละ แต่ว่าหัวเก่ามีแล้วมีแต่ว่าสิได้ซัก
ได้ ได้อยู่
ว้าน้ำสิขาดทางอีกแล้วเด้นี่ ได้อยู่อ่ะ
อ้าว ว่าสักปลา
เอาเฮียซ้ำป่า
โอ้ปลาดุกปลาดุก
วู้ได้ปลาดุก
ปลาดุก
ปิ้งแซ่บเป็นอย่างได้หั่น
อืม
เจ้าเห็นไอ้หำอยู่อ่ะ
เดี๋ยว ห้ามเหรอ
แม่น
มันออกเมื่อละทีเห็นแล้ว
เขาจะเอารถจักรนำเรา
เมื่อ ได้งัวเมื่อละเด้
บ่บ่เห็นเราขี่รถจักร
ขี่รถจักรกลับ
เจ้าใส่เจ้าใส่จากด่าง เจ้าใส่จากด่าง
ว่าเห็นเรายัง
อู้น้ำขาดแหละ ฝนอาจจะตกอีกเมื่อแลง อันน้องป่านะสาวนะแหงอยู่ใกล้แหงอยู่ต่ำกว่าน้องเฮาอยู่สิ ก็คือมัน สิท่วมแล้วติเปาะ นี่ทางขาดแล้ว โอ้มันจะยากแท้ ทะเลลาวสัสๆเลยนี่ พาพี่ซีเข้ามาเบิ่งสวนน้าสาว หนองปลาเลี้ยงเรา โอ้น้ำสิออกแล้วพี่ซี ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงยัง สิบเก้านาที อ่า ป้าขึ้นฮอดพี่แล้ววะนี่ ท่วมท่อแล้วอ่ะสนาม
ท่วมเลยเด้ปีนี้ลิบ
เอาเสาโพงไปเสร็จละ
เมื่อแล้วเด้ แม่มาถ่ายเพิ่นเบิ่งแน่เพิ่น
ป้าพีเอฟซี ของเขาถือว่ายังหลายอยู่ คนใส่มองกับพากันใส่อ้อมอยู่เนาะ
เด้อ้อมอยู่เด้ผู้ใส่มองกันได
คนอ้อมป่าก็อ้อมคนใส่มองก็ใส่ถ้าเอาป่า ถ้าเอาปลานิลเด้อบริสิปล่อยให้สองตัว <laughs> มันออกบ่ได้ดอกมันคาดอันนี้ดิ
ต้องย่าน ตาจะว่า
<laughs>
มองอยู่ ไปแล้ว ว่าเจ้าต้องย่านป้าออกใส่มองกันไปแล้ว
ใส่มองกันนะ
เขาจะปั่นได้กินดอกไว้ไหม
มันออกบ่ได้ดอกเนี่ยมันคาตะนางอันนี้สะดำ
โอ้เออไปที่โซนนั้นมันออกมาได้
อู้เฮฟซีนี่ เบิ่ง เรือฟากละหน่อยเรือเรือเดียวๆนึง อู้หน่อไม้เลี้ยงน้อง ฟากละหน่อยเดี๋ยวนี้นะ
มันแข็งเลย
โอ้
ตัดโอ้นี้มันเราค่อยเอาผ้าซับออก
โอ้สะพงสะพงบ่อันนั้นเลยเนาะบ่สนเลยตัวนั้นบ่นี่นะข้ามหากันนี่บ่สนเลย
สนแล้ว
มีแต่ข้ามตันข้างนอกเนาะ
เออเขานี่สนได้เขาเขาย่านป่าเขามาหาเพิ่น
<laughs> แม่นได้สะดำ
แต่ว่าขนาดไหลคำไม้ที่เป็นป่าเพิ่นได้สิหาเขาน่ะ
แม่น ป่าเรามา แม่นป่าเรามา
ลองเฮ็ดแนวนั้นบ่
คันน้ำไหลไปซี่ป่ามาแน่นอน
เออมีเรื่องเพิ่นนี่หน่อยเดียว
โอ้ยหน่อยเดียวนึง
ถึงมาแล้วนี่
จะเห็นไอ้หามก่ายแล้ววะ ยังสิเนาะ
เอาเราลงไปพุ่นแล้วเด้
เอาซอกมาสิเอารถมันหรอ
ต้องมีอะไรก็
โอ้ ทะเลลาวทะเลลาว
เอาทางนั้นถ่วมแล้ววัน
แม่นเขาไปมื้อเช้านี่ยังท่วมเลย
เออ
นั่นแหละเขาอยากไปถ่ายบ่นะ คิดง้อสิย่างไป ป้าเอฟซีแถวนี้บอลเลี้ยงงัวไปเบิดแล้ว เบิ่ง อีกน้อยเดียว คันสมมุติว่าฝนตกมาอีกเนี่ยก็คือสิขาดหากันได้นี่ นี่วีซี น้องปลาเลี้ยงนะสาว นี่คนใส่มองพากันใส่อ้อมเท้าปลาอยู่ คันน้ำท่วมนี่ออกแท้ มันอาจจะหมุนออกแน่ที่บอก นี่ เพิ่นพากันอ้อมหัวลัด
ละ
ฮะ
น้องสาวพะลงมันนิดหน่อย
อะไรก็ ตอนนี้จะพา พี เอฟ ซี ลงไปทัวร์ ไปเบิ่งอันทะเลลาว พี เอฟ ซี ยืมรถนะบ่าว เพราะว่าว่าสิท่ารถเอารถเอาน้ำอ้ายแต่ว่าอ้ายก่ายทีนี้เพิ่นไปน้ำงัวเพิ่นขี่รถก่าย นี่พา พี เอฟ ซี ไป ไปเบิ่งทะเลลาวอยู่แถวลุ่มแห่งสิ มีเฮือนหลายหลังที่แบบน้ำเข้าเลย พี เอฟ ซี เพราะว่าน้ำท่วม นี่เริ่มจากบ่อนี้เลย ก็คือแบบ หลายแฮง น้ำนะใกล้สิออกของทานแล้วบ่อนี้ ว่า เบิ่งภาพบรรยากาศไปนำกันเด้อ บ้านหลานน้อยนะ ฝนตกเพียงสองมื้อ น้ำมาเลย นี่ บ่อนั่นก็คือน้ำขาดแล้ว พี เอฟ ซี เนี่ย คนคนมาใส่มองก็คือว่าหลายแฮงเนี่ย พี เอฟ ซี เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำขาดอยู่พุ่น โอ้น้ำ น้ำขาดหนทางนี้คนใส่มอง ใกล้สิขึ้นมาตืมแล้วหนทาง โอ้เหลื่อมตาขนาดเลย อ้าน้ำ นี่ ลาน้อยกับอ้ายมาเมื่อเช้านี้บอลนี้ยังบ่ได้ขาดเลย มีแต่บอลนั่น ไวแฮงอีหลี โอ้ อ้าน้ำ ไปต่อ ไปได้บ่ โอ้ย มีปีหนึ่งนะ พี เอฟ ซี อันนี้ก็คือจะเป็นรีสอร์ท รีสอร์ทอัน แถวบ้านเขานี่แหละ น้ำท่วมเพิ่นได้พากันขนเครื่องออกมีปีหนึ่งแต่บ่จื่อปีใด น้ำท่วมจนว่าไหลเข้าไปในพี่แหละ แถวเฮาก็คือว่าเกือบเข้าอัน ประตู เอา พี เอฟ ซี ไปเบิ่งแถวลุมพุ่นแหละ ใกล้สิฮอดแหละ อันนี้ดินจัดสรรเด้อ พี เอฟ ซี ใครอยากได้มาดินมาใกล้บ้านละหน่อย ดินจัดสรรหลายแฮงแถวนี้ นี่ โอ้ นี่ พี เอฟ ซี ใครได้ว่าเพิ่นอันพูนขึ้นสูงเนาะ เพิ่นพูนขึ้นสูงนี่ นี่ พี เอฟ ซี น้ำ อยู่ข้างลุ่มหันมีหลังนั้นก็คือจะน่าจะท่วมแล้วแหละ แบบน้ำเข้าเฮือนหั้นน่ะ อยู่ลุ่มพุ่นอีก ปีกายนี่ก็ประมาณนี้แหละ แล้วเพิ่นก็ลงแต่ว่าปีนี้น่าจะขึ้นเติมอีก เอฟ ซี ลองเบิ่ง นี่ปีกายนี่เฮามา กับหลานน้อย กับ ปีกายนี่เฮามากับเจ้าเตี้ยไผจื้อบ่แล้วขี่ไปแล้วพอดีตามมองเขาเจ้า คนมาใส่มองก็คือหลายแฮง พู้นน้ำใครแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดสองชั้นเนาะเพิ่นก็พากันขึ้นไปอยู่เทิงก็ได้คันท่วมชั้นลุ่ม คนใส่มองหาปลาก็คือหลายแฮง ตอนนี้สิกลับแล้ว แตะกี้นะ พี เอฟ ซี หลาน้อยบ่ทันได้เฮ็ดช่องแตะกี้คือสิม่วนเพราะว่า อันนี้ก็คือจะเป็นดิน น้าสาว ดินแม่ตู้แล้วพากันเฮ็ดต้อนแตะกี้นะ พี เอฟ ซี ม่วนม่วนหาปลาเฮ็ดต้อนเอาเผือกลัดตั้งแต่พี่ละไป แล้วก็จะมีกลางห้วยให้จะเฮ็ดเป็นโต่ง น้ำไหลเข้าแล้วก็ได้ปลา ม่วนขนาดเลยแตะกี้น้ำ แต่ว่าบ่ทันละ หาก็เฮ็ดช่องนี่จนแล้วจนเซาเฮ็ดละอันนี้ขายดินจนเป็นดินจัดสรรแล้วแถวนี้ คิดฮอดความหลังพี่แหละบ่อนเทิงนี่ก็จะเป็นเถียง บ่อนนี่จะเป็นอันขึ้นไปอีกหน่อยนึงจะเป็นเถียง เฮ็ดอันนั้น เวลายามป่าแล้วเราก็ขึ้นมานอนอยู่เทิงนี่แหละ ไปกลับบ้านเอารถไปส่งลำบาวกัน เมื่อยามมองก่อนพี่ซี พาทัวร์บรรยาก บรรยากาศดีโอ้น้ำท่วมทางบ้านหลาน้อยแล้ว สายไฟนี่เป็นตาย้านแท้นี่นะ นะขาดอีกแล้วหั่น น้ำถือโอ้ย อันตราย ถึงชีวิตนะ ไฟดูดเนี่ย โอ้พันยามมอง บรรยากาศดีมากเลยนะคะ หาติดตามมื้ออื่น เอฟ ซี ว่าสิเป็นแนวใด ลงมายามมองต่อจ้า นี่ อะไรป่า พอเพิ่นยามอยู่ลุม เบิ่งน้ำอยู่ป่าวิกอยู่ซีเบิ่งเพียงอันนี้แหละ เกือบฮอดเอว ขึ้นไวขนาดแต่ว่า พ่อเพิ่นว่าอันนั้นแหละ เมื่อสวยตั้งแต่เมื่อเช้าหาเมื่อสวยขึ้นอยู่แต่ว่าตอนนี้น้ำมันอยู่แล้ว บ่แบบว่าบ่ขึ้นบ่ลง ป่าก็เลยบ่ได้ปานใดมื้อนี้ ไปนอนอยู่ในน้ำ น้ำก็ไหลบ่แห้งปานใดเลย น้ำอยู่ๆละคันมือน้ำขึ้นแห้งแล้วคือไหลแห้งแห้ง เสียดายบ่มีเหือเนาะ มีเหือนี่แหละน้อยขี่เลาะเลยนี่ พายเลาะนี่คักๆเลยนี่ปลาวิกนี่น้ำท่วม ไก่ ไก่หัวเข่าขึ้นมาแล้วน้ำนะ อยากไปเบิ่งป่าน้ำพอ แล้วแล้ว โอ้ไม่วิก เยอะมาก